สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ จ๊ะนงผณีหัวร้อนจับได้แจ๊คธนพลหนีเที่ยวพร้อมเปิดแชทลับสารภาพบาป เล่นเอาหัวร้อนกันเลยทีเดียวหลังนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทย เจอแฟนคลับผู้หวังดี ส่งข้อความมาบอกว่าเจอแจ๊คธนพลแฟนหนุ่มที่ร้านเหล้า ทำเอานักแสดงสาวหัวร้อน โพสต์ข้อความฉะแบบแซ่บๆว่า ในขณะที่ฉันเล่นคอนเสิร์ตสองที่เพิ่งเสร็จ มีแฟนคลับทักมา แม่ หนูเจอผู้ชายแม่ที่ร้านเหล้า แม่มาด้วยไหม โอเค จบ นอกจากตูไม่ได้ไป คือตูไม่รู้ด้วยค่ะว่ามันไป เก่งมาก ผู้ฉันเล่นฉากเสี่ยงตายละหนึ่ง ร้อนจนแจ๊คธนพลรีบไลน์หาแฟนสาวจ๊ะนงผณี เพื่อสารภาพบาปอย่างไว ว่าไปเที่ยวที่สุรินทร์กับเพื่อนผู้ชาย พร้อมส่งภาพมารายงานตัวพร้อมขอโทษแฟนสาวแบบหล่อๆ พ่อขอโทษครับ ทำเอาจ๊ะนงผณีบอกว่าจบบทสนทนาที่พ่อขอโทษ หลังจากนี้ตูจะไม่ตอบไลน์มันเลย 1 เดือน หลังจากที่เคยผิดพลาดมาแล้ว จนตูต้องลบเพื่อนในเฟซไป 2 ปีแล้ว จนป่านนี้ก็ยังไม่รับเฟซเลย เหลือแค่โทรทางเดียว เมื่อไหร่ที่ผิดอีก ตูบล็อกเบอร์ ทุกอย่างจบ สำหรับเส้นทางรักจ๊ะนงผณีกับแจ๊คธนพล ทั้งสองเคยออกมายอมรับว่าคบหาดูใจกันเมื่อช่วงต้นปี 2560 โดยจ๊ะบอกว่าแอบชอบฝ่ายชายมาตั้งแต่อายุ 12 ปี ฝ่ายชายเข้ามาตอนที่โสดพอดี และรู้ว่าเขาจะมาอยู่อาร์สยามก็ดีใจมากๆ ตอนนั้นอ่อยเขาก่อน เราเลือกที่เราชอบ แล้วเขาก็ดันชอบเราด้วย จากนั้นไม่นานช่วงปลายปี 2560 จ๊ะนงผณีก็ออกมายอมรับทั้งน้ำตาว่าเลิกกับแจ๊คธนพล ทั้งที่ยังรัก เพราะปัญหาครอบครัวไม่ได้มีมือที่สาม พร้อมยกว่าฝ่ายชายเป็นคนดีมากๆ ก่อนทั้งสองตัดสินใจกลับมาคบกันอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ